ทำไมอ่ะ
ดูให้ได้ไหมอ่ะแป๊บนึงนะ
ได้ครับ iPhone ที่แบบหัวมันใช่ใช่แบนๆใช่ใช่
แบนๆอ่ะ
ตายแล้วเดินหากันทั่วห้างเลยตอนนี้ อันนี้ อ๋อ เขาบอกว่าเหลืออันเดียวเว้ยอันสุดท้ายแล้วแล้วก็ไม่มีขายแล้วมาทุกคนอันนี้คือสายชาร์จแท้เว้ยเดี๋ยวมาลองชาร์จให้ดูว่ามันจะติดไหมมาดูใกล้ๆนี่ทุกคนนี่คือสายชาร์จรุ่นแรกมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยมันจะเป็นแบน นี่ อ่ะเดี๋ยวรอก่อนจะติดไหม ติดไหมวะ ทุกคนคือลืมไปว่า power bank มันเสียเว้ยเดี๋ยวไปชาร์จที่บ้านแป๊บเดียวมาทุกคนคือเมื่อคืนชาร์จค้างคืนไว้ เดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ย เฮ้ย iPhone สิบหกปี โอเคมา ขอดูในแอปก่อนทุกคน เฮ้ย อันนี้โลโก้เก่าเลยอะอัลบั้ม มีรูปสี่ร้อยด้วยอะทุกคนมันโทรได้ด้วยทุกใครอยากให้เราทดลองอะไรกับเครื่องนี้บอกมาได้เลยนะครับทุกคน